ปลงผมนาคนะครับเมื่อนี้พี่น้อง
อ้าว เนี่ยพ่อหน้ากับรูปรอพอสมควรเป็นตาลงไปไกลอยู่หน่อย
ตื่นแต่เสาแห้งอย่าว่าตื่นถอผ้าแน่นอนพี่น้อง จัดเต็มแต่เสาตื่นมาแต่งตัวอืม
เอาเยี่ยมใจดีพ่อหน้า เนี่ยขันพ่อหน้ากับเยี่ยมพ่อได้เนี่ย
นี่ก็ยังไม่ได้นอนด้วยกันค่ะ
เอาดิ
ยังไม่ได้นอนเลยตอนนี้กลับด้วย
เขา เขาสูงเกิดไล่เขาอเลิศไง
อนุโมทนากับ
สาธุ แบบบางคนเขาไม่ได้ยินไงเราเราแบบให้เขาแบบสื่อสารผ่านแบบนี้ด้วยท่าทาง
โอเคโอเค
มือแรง เดือนางเดือ สอดแจ้งไหมนี่ สอดแจ้งไหมนี่
เดี๋ยวสิน้ำมาเด็ก
เมียนบอ พาใครมาเนี่ย พี่เวิร์ดมา
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
ตัดจึงเอือ
วาสนา
โอ
หนีบหนีบไม่ได้หนีบครับหนีบไหม
สุดยอดสาวสัน
เนี่ย
แห่งประเทศไทย
โอ้รอด้วยกันเนาะ
นายต้า
เออพอผู้ใหญ่ บ้าน
สุดยอดครับผมเสียงดนตรียาน บี แอล Audio
ก็ไปญาติพี่น้องพ่อผู้ใหญ่ผู้สนับสนุนนาคขึ้นจัง เออกับมาโอ้คณะใหญ่
ครับอนุโมทนาบุญด้วย
นะครับหมอลำเขาก็
สีกรรมทุกอย่าง
ยูนี่
ภาพใหญ่ใจสปอร์ตผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
ช่อง ยูทูบ เอ็กซ์
ผู้รอด้วยกันเนาะลูกศิษย์กับผู้บา
นะครับเนื่องจากนะครับพี่น้องนะที่เดินทางมาจาก จังหวัดต่างๆนะครับรวมไปถึงนะครับทีมงานนะครับค่ายโตเกียวนะครับมิวสิกนะครับนำโดยนะครับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับก็ มาร่วมนะครับในงาน อุปสมบทนะครับพ่อนาคนะครับ พัชระนะครับโยธวงศ์หรือนาคชินจังของเรานะครับ สำหรับวันนี้นะก็เป็น งานบุญงานบวชนะเป็นเรื่องดีทั้งวัน
มาค่ะผู้เพลง
แสดงพร้อมกัน
เป็น เป็นครูเป็น เป็นตากาฟ้าได้นะครับ โอ้ยจะไปเทหกปานนั้นคนอื่นสิบ่ได้เฮ็ด
แม่ขอพันได้ป่ะเนี่ย
แม่
น้ำมันจะเบิดน้ำมันจะเบิดจะไปเพิ่ม อาจุ่ม เช็ดน้อยเช็ดน้อย ดูกันนานนานนานๆอ่าจะทำวันเดียว อ่ะขอเชิญ ทีม
ครับช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงนะครับอาบน้ำนาคนะครับ